โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ วันนี้จะชวนมาดูผลงานวิจัยนะคะ ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล หรือ ซี เอ็ม เอ็ม ยู เขาทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับกลยุทธ์สำหรับการมัดใจผู้บริโภค เขาเรียกว่า GEN WE Strategy หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ GEN WE ผู้บริโภคแห่งอนาคตนะคะ อย่างที่ได้เกริ่นนำไปแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ ซี เอ็ม เอ็ม ยู หรือวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล เขาได้แนะสามทางออกในการช่วยภาคธุรกิจกระตุ้นกำลังซื้อ ฟื้นฟูเศรษฐกิจในช่วงโควิดนะคะ ด้วยสามกลยุทธ์เด็ด กลยุทธ์ที่หนึ่ง สร้างแคมเปญช่วยสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยไม่เน้นขายสินค้า กลยุทธ์ที่สองสร้างจุดยืน branding ให้ชัดเจน ตรงใจกับผู้บริโภค กลยุทธ์สุดท้ายนะคะ กลยุทธ์ที่สาม ไม่สร้างภาระผู้บริโภค ผ่านกลยุทธ์การปรับราคาสินค้า ลดต้นทุนการผลิต พร้อมเปิดกลยุทธ์การตลาดด้วยนะคะ จากข้อมูลงานวิจัยของ ซี เอ็ม เอ็ม ยู ในหัวข้อกลยุทธ์เด็ดมัดใจผู้บริโภค GEN WE หรือ GEN WE Strategy เพื่อรับพฤติกรรมเปลี่ยนไปของผู้บริโภคในยุค GEN WE นะคะ หรือเรียกว่าเป็นยุค ห้าจุดศูนย์ อันประกอบไปด้วย ต้องค้นหากลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ให้เจอนะคะ เพื่อสื่อสารให้ตรงจุด ต้องสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนให้กับธุรกิจ ให้กับสินค้า ต้องพัฒนาแบรนด์ หรือสินค้าให้ทันกระแสอยู่เสมอ ต้องทำการตลาดอย่างตรงไปตรงมา ต้องปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยี เพื่อสร้างการเข้าถึงและขยายฐานผู้บริโภคในแพลตฟอร์มต่างๆ พร้อมเผย สาม กลุ่มคลัสเตอร์ใหม่นะคะ ที่สะท้อนตัวตนผู้บริโภคไทย ในช่วงอายุ สิบแปด ปีจนถึง ห้าสิบเจ็ด ปีขึ้นไปเลยนะคะ อันได้แก่กลุ่มผู้ต้องการความมั่นคงและสมดุลในชีวิต กลุ่มผู้ต้องการเสพสุขตามติดกระแส กลุ่มผู้ต้องการขับเคลื่อนโลกและสังคมให้ดีขึ้น นั่นคือสามกลุ่มที่เขากำลังแบ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะ เรามาดูหัวหน้าสาขาการตลาดวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลหรือ ซี เอ็ม เอ็ม ยู เขาได้เปิดเผยมุมมองต่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนะคะว่าโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่หรือรอบที่สามเนี่ยนะคะได้สร้างผลกระทบต่อภาคธุรกิจเป็นวงกว้าง ก่อให้เกิดปัญหาสังคมในด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาสิทธิมนุษยชน และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ อีกทั้งยังส่งผลให้ผู้บริโภค ชะลอการใช้จ่ายด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้บริโภคยังเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาและความรับผิดชอบต่อสังคม ดังนั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้บริโภคนะคะ ภาคธุรกิจจำเป็นต้องปรับแผนการตลาดในสามทางออกสำคัญดังนี้นะคะ หนึ่ง สร้างแคมเปญช่วยสังคมและสิ่งแวดล้อม สอง สร้างจุดยืน branding ให้ชัดเจน ตรงใจผู้บริโภค และ สาม ไม่สร้างภาระกับผู้บริโภค ในข้อแรกนะคะ สร้างแคมเปญช่วยสังคมและสิ่งแวดล้อม การมองเห็นปัญหาสังคม สิ่งแวดล้อม หรือปัญหาใกล้ตัวผู้บริโภค โดยไม่เน้นขายสินค้า และการแสดงออกถึงน้ำใจ พลังของการให้จากแบรนด์ใหญ่ที่อาจจะไม่รับผลกระทบมากนักถึงแบรนด์เล็กๆ สะท้อนถึงความจริงใจต่อคู่ค้าและต่อผู้บริโภค ถือเป็นหนึ่งแนวทางที่เรียกคะแนนและแรงสนับสนุนให้ผู้บริโภคอยากเข้ามามีส่วนร่วมกับแบรนด์ ข้อที่สองนะคะ สร้างจุดยืน branding ให้ชัดเจน ตรงใจกับผู้บริโภค กระแสเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากเลยนะคะ ธุรกิจต้องเร็วในการชูจุดยืนของแบรนด์ให้เด่น ตรงใจเหนือจากคู่แข่งรายอื่น และข้อสามค่ะ ไม่สร้างภาระผู้บริโภค ผ่านการปรับกลยุทธ์ เช่น ลดต้นทุนการผลิต ปรับราคาลดลงมาให้ผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าที่ถูกใจได้ แต่ไม่สร้างภาระเพิ่ม กล่าวนี้เป็นต้นนะคะ ข้อมูลการวิจัยนี้ สาขาการตลาด วิทยาลัยการจัดการมหิดล สำรวจกลุ่มตัวอย่างผู้บริโภค จำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ อยู่ระหว่างช่วงอายุ สิ แปดถึงห้าสิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ครอบคลุมผู้บริโภค ทุกเพศ ทุกวัย ทั้งจากการวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพ ด้วยการเก็บข้อมูลแบบสอบถามออนไลน์ สัมภาษณ์เชิงลึก และวิเคราะห์ข้อมูล Insight เพื่อหาเครื่องมือทางการตลาดใหม่ เพื่อช่วยนักการตลาดและผู้ประกอบการ นำไปสู่แผนการถอดรหัสผู้บริโภคในยุค ห้าจุดศูนย์ หรือยุคที่เรียกว่า Gen V ภายใต้หลักคิด W Evolution การวางแผนการตลาดที่พร้อมทำความเข้าใจ พฤติกรรมและความคิดเชิงลึกของผู้บริโภคในยุค Gen V กลุ่มคนที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม และมุ่งขับเคลื่อนเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้นจากในอดีต หัวหน้าทีมการนำเสนองานวิจัย W Evolution ปฏิบัติการถอดรหัสผู้บริโภค ยุค ห้าจุดศูนย์ และนักศึกษาปริญญาโท วิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ซี เอ็ม เอ็ม ยู ได้กล่าวว่า จากการถอดรหัสหลักคิดเชิงลึกของผู้บริโภค ผลการวิจัย สาม คลัสเตอร์ใหม่ที่สะท้อนตัวตนของผู้บริโภคไทยในยุค Gen V ในช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเจ็ด ปีขึ้นไป ดังรายละเอียด สาม กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มมังกร ดราก้อน ผู้ต้องการความมั่นคง และสมดุลในชีวิต คอนฟูเชียนิซึม กลุ่มที่สอง แฟรี่ ผู้ต้องการเสพสุขตามติดกระแส ฮีโดนิซึม และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่สาม กลุ่มฟินิกซ์ ผู้ต้องการขับเคลื่อนโลกและสังคมให้ดีขึ้น แฟรงแมทิซึม ทีมวิจัยจึงคิดค้น กลยุทธ์เด็ดมัดใจผู้บริโภค Gen V Gen V Strategy ให้นักการตลาดผู้ประกอบการยุคใหม่ บริหารธุรกิจให้สอดรับกับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีคำว่า Gen V เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ Gen V ตัว G ตัวแรกคือ Grouping by Clustering จัดกลุ่มลูกค้าให้เป็นพร้อมค้นหากลุ่มเป้าหมายใหม่ การจัดกลุ่มลูกค้าแบบเดิม Segmentation ที่ใช้แค่เพศ Generation หรือรายได้มาแบ่งกลุ่มลูกค้า แต่จะใช้การแบ่งคลัสเตอร์ตามทัศนคติและพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ Gen V ตัวที่สองนะคะ ตัว E Environment ต้องสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนให้ธุรกิจ ให้สินค้า เพื่อสร้างการยอมรับของผู้บริโภค ทุกการดำเนินธุรกิจจะต้องสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนให้ธุรกิจ และสินค้าตนเอง อันส่งผลประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม จะทำให้ผู้บริโภคยอมรับและสนับสนุนแบรนด์สินค้านั้นๆ เพราะเกิดความรู้สึกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ตัวที่สามนะคะของ Gen V ก็คือ N ค่ะ Never Ending Development ต้องพัฒนาแบรนด์สินค้าให้ทันกระแสอยู่เสมอ เพื่อช่วงชิงพื้นที่ในใจผู้บริโภค ผู้บริโภคปัจจุบันก็จะเสพกระแสตามเทรนด์สังคมและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นใหม่เสมอ ธุรกิจที่พัฒนาแบรนด์หรือสินค้าให้ทันต่อกระแสได้รวดเร็ว สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ให้แตกต่าง จดจำง่าย และสร้างจุดยืนของแบรนด์ได้ชัด จึงมักชนะใจและเกิดการบอกต่อ ที่เรียกว่า word of mouth ค่ะ Gen V ตัวที่สี่ก็คือ W ค่ะ Wholeheartedness ต้องทำการตลาดอย่างตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและภักดีต่อสินค้าของผู้บริโภค ท่ามกลางการแข่งขันของธุรกิจในปัจจุบันที่ผู้บริโภคเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว ธุรกิจจึงต้องทำการตลาดอย่างตรงไปตรงมา ไม่หลอกลวง อ้างประโยชน์ของสินค้าเกินจริง ซึ่งผู้บริโภคจะภักดีต่อสินค้าที่มีคุณภาพดีจริงๆ และการให้บริการข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เพราะที่มาความภักดีเริ่มต้นที่ความจริงใจนั่นเองค่ะ Gen V ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว E ก็คือ Emerging Media ค่ะ สื่อที่ไม่ใช่สื่อกระแสหลัก นิยมเพิ่มสูงขึ้น เพื่อสร้างการเข้าถึง การขยายฐานผู้บริโภค ธุรกิจต้องปรับตัวให้ทันต่อการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มมีเดียใหม่ๆ ซึ่งสื่อที่ใช้โดยคนเฉพาะกลุ่ม เช่น Spotify Clubhouse Blockdit Podcast TikTok รับความนิยมจากผู้บริโภคปัจจุบันเพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ ธุรกิจจึงต้องทันเทคโนโลยี และก็เลือกสื่อให้เหมาะสมตามกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้าง Top of Mind แบรนด์ในใจของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ นั่นก็คือผลงานวิจัยที่เขาคิดค้นภายใต้หัวข้อกลยุทธ์เด็ดมัดใจผู้บริโภค Gen V นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังได้ทำการวิจัยข้อมูลเชิงลึกด้วยคำถามหลากประเด็น เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค ทำให้ค้นพบวิธีการเลือกแบรนด์ของแต่ละกลุ่ม อันเป็นประโยชน์ต่อนักการตลาดและผู้ประกอบการยุคใหม่ พบว่ามีสิ่งที่น่าสนใจ ดังต่อไปนี้นะคะ กลุ่มมังกร กลุ่มแฟรี่ และกลุ่มฟินิกซ์ที่เราได้เกริ่นไปตอนแรกนะคะ มาดูแต่ละกลุ่มอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ กลุ่มมังกรจะเลือกซื้อสินค้าวัดน้ำหนักตามความจำเป็นและความเหมาะสม มากกว่าภาพลักษณ์ด้าน ซี เอส อาร์ เป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ไม่ติดตามใครเป็นพิเศษ แต่หากแบรนด์มีการใช้ อินฟลูเอนเซอร์ หรือเซเลบจะพิจารณาว่าคนนั้นมีความจริงใจแค่ไหน รวมถึงว่าจะเลือกมองความจริงว่าคุณภาพสินค้าเหมาะสมกับเราหรือไม่ และตั้งใจเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี และอยู่กับครอบครัวค่ะ ดังนั้นการซื้อบ้านหรือการซื้อคอนโด รถยนต์ จึงต้องคำนึงถึงสัดส่วนที่พอดีกับสมาชิกในครอบครัว การวางแผนการเงิน การลงทุนที่ให้กำไร โดยเลือกออมเดือนละ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ รวมถึงศึกษาประกันสุขภาพแต่เนิ่นๆด้วยนะคะ นี่คือกลุ่มมังกรจากงานวิจัยของเขานะคะ มาดูกลุ่มแฟรี่ ยินดีและเต็มใจจ่ายเพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าที่ตรงใจ โดยเลือกแบรนด์ที่มีภาพเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือต่อสู้เพื่อสังคม ชอบติดตามคนที่มีชื่อเสียง และก็อ่านรีวิวกลุ่มร้านกาแฟ ร้านอาหาร การท่องเที่ยว แฟชั่น หรือดูบล็อกเกอร์ที่มีผู้ติดตามยอดหลักแสน รีวิวเครื่องสำอางผ่าน youtube และมักจะซื้อตาม เมื่อดูแล้วเพลิน โดนใจค่ะ ตั้งใจเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปี โดยหลังเกษียณก็ยังคงทำงาน แต่จะไม่หนักมากนะคะ และก็มีเงินจาก Passive Income ที่สะสมมาใช้ต่อค่ะ มาดูกลุ่มที่สาม กลุ่มฟินิกซ์ กลุ่มนี้ยินดีจ่ายเพิ่ม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อได้สินค้าที่สนใจ โดยจะพิจารณาสินค้าและราคาก่อน ว่าตรงกับความต้องการหรือไม่ หากแบรนด์มีโครงการ ซี เอส อาร์ หรือมีการทำแคมเปญช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือสังคม ก็จะเลือกแบรนด์นั้นค่ะ เพราะถือว่าได้ช่วยเหลือสังคมร่วมด้วย โดยจะทำการค้นหาข้อมูล ทำการอ่านรีวิว ตามแหล่งออนไลน์ community เช่น คอมเมนต์ใน e-marketplace youtube ไอ จี Facebook Fanpage ก่อนเสมอนะคะ เพื่อประกอบข้อมูลการตัดสินใจ และมักนิยมสินค้าทันสมัย เช่น ไอ ที Gadget ต่างๆ หรืออัปเดตเทรนด์แฟชั่น เสื้อผ้า อาหารเสริม เหล่านี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ตั้งใจเกษียณอายุก่อนอายุ หกสิบ ปีค่ะ เนื่องจากไม่ต้องการมีครอบครัว ไม่ต้องการมีลูก จึงต้องวางแผนการออมให้ดี เพื่อให้ยามเกษียณไม่เป็นภาระต่อใคร และต่อประเทศชาติด้วยนะคะ นั่นก็คือ สาม กลุ่มเพิ่มเติม ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการยุคใหม่นะคะ หรือไม่ก็นักการตลาด ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ จากงานวิจัยของ ซี เอ็ม เอ็ม ยู ก็น่าสนใจไม่น้อยนะคะ ในการดูกลุ่มผู้บริโภค Gen V เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับนักการตลาดนะคะ ที่นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการวิเคราะห์ และการวางแผนการทำการตลาดสินค้าของตนเอง ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ยังระบาดหนักในรอบที่สามเลยนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารอบนี้จะหนักหนาแค่ไหนนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันด้วยนะคะ
ล้างมือบ่อยๆ และอย่าเข้าไปในสิ่งแวดล้อมชุมชนที่หนาแน่นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นก็อยู่บ้านเราล่ะค่ะ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยโควิด สิบเก้า กันทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ